สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ผ่านระบบ เอ ไอ FC ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ วันนี้เป็นการพบกันระหว่าง นิวคาสเซิล ยูไนเต็ด พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศนั้นฝากเพื่อนๆติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามานะครับสำหรับคู่นี้เชียร์ทีมไหน แล้วก็เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม มาดูบรรยากาศในสนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับเจ้าบ้าน
And a warm welcome on a very pleasant day for football in the northeast of England
นิวคาส เซิลยูไนเต็ด ผู้ตัดสินเป่านกหวีด เริ่มการแข่งขัน เป็น นิวคาสเซิล ยูไนเต็ดครับได้เคลียร์บอลบุกจากซ้ายไปขวา
here in Saint James's Park. Derek Rae, ready here in the commentary position, and alongside me is the former Arsenal, West Ham and Coventry midfielder Stuart Robson.
นี่เจ้าบ้านมาชุด สีเสื้อลายครับขาวดำเสื้อเก่งส่วน ทีมเยือนครับแมนเชส เตอร์ซิตี้มาชุดสีฟ้าครับ
And we've got Premier League action coming right up.
ทีมเสื้อเก่งเหมือนกัน
It's Newcastle United facing Manchester City.
เริ่มเกมมาเป็นบอลของนิ วคาสเซิลครับจากวันนี้ลองสตัฟ
Thanks, Derek. The best coach I played under always
โดนเสียบผู้ ตัดสินให้เล่นต่อในกรอบเขตโทษอันที่กอร์ดอนอีซักอเล็กซานเดอร์ไม่ผ่านจอห์นสโตน
Defending to
เป็นบอลของซิตี้วาดิโอ วาดิโอโดนอีซัก
And here's the Newcastle formation.
มาประกบ
Well, it's a four three three,
เอาตัวรอดไม่ได้ครับ
out wingers, but they do vary their movement.
เป็น ความบอลออกไปเป็นลูกทุ่มของซิตี้ครับ
Width, they also make diagonal runs upfield when the ball's on the opposite flank.
วาดิโอ ก็
Their performances will be key today.
เอฟ ซี ทั้งคู่ เชียร์เอ่อขอไปครับ เอฟ ซี คู่ นี้
Introducing the starting players for
ซิตี้กับนิวคาสเซิลเชียร์ทีมไหนพูดคุยเข้ามาได้ครับ
City.
คอมเมนต์กันเข้ามา
Ederson begins in goal. Bernardo Silva plays alongside Rodri in the centre of midfield.
เป็นบอลของนิวคาสเซิลครับ ลองซับ ที่ทิปเปีย
And leading the line today is Erling Haaland.
เริ่มกัน ใหม่กองหลังฟาบินแช่ ฟาบินแช่จ่ายไปฝั่งซ้ายครับแดนเบิร์น กลับมาที่
Lascelles.
กองหลัง
Longstaff.
บอลอยู่ตรงกลางครับนิวคาสเซิล
Good patient build-up as they try to fashion something.
ทำเกมขึ้นมาไม่ผ่านผู้เล่นซิตี้ซิตี้สวนกลับมาที่เอลิงเฮลันจ่ายมาฝั่งซ้ายครับแจ็คกริด
Grealish.
แจ็คกริดวนไปตรงกลาง เปลี่ยนฝั่งไปฝั่งนู้นแจ็คกริดออกไปที่โรดิต ฟิลโฟเดนฝั่งขวาครับ
Well, using the space really well.
โฟเดน ไม่ผ่านโบโน่กิมิเนส
Now can they push on?
กิมิเนสออกไปที่แอนโทนีกอร์ดอนนิวคาสเซิลสวนกลับฮะฝั่งซ้ายกอร์ดอนเลี้ยงผ่านมาจังหวะนี้โดนขายวอลเกอร์เสียบไม่ฟาวโดนจังหวะสองเสียบอีกฟาวครับโรดิต
Really poor challenge.
ผู้สินมาใบเหลืองแรกของเกมนี้ครับ
Going to do about it?
โรดิตนะ
So we have an early booking here to report, Stuart.
เป็นจังหวะ
The referee's absolutely right.
อเล็กซานเดอร์อิซัก
Just making it clear to all the players out there, he's not going to take any messing about here.
กระชาก ขึ้นผ่านไป แล้วครับบอลผ่าน ไปแต่คนไม่ ผ่านครับมองจับมาที่ เป๊ปกัวดิโอล่าครับ ซิตี้เสียฟรีคิกครับ จังหวะนี้มาดูกัน รอภาพจาก เอฟ ซี ยี่สิบสี่ผู้สินให้สัญญาณเริ่มฟรีคิก เล่นสั้นอีซักจ่ายมาที่เอมิลอน มิเกลมิลอน มิลอนออกมาที่ลองซับ มาเริ่มกันที่ฟามิแชร์เติมมาโอ้โหสิบเอ็ด สิบเอ็ด
Longstaff.
คนของซิตี้ครับตั้งรับทั้ง ทีมครับเปิดโค้งๆเสาสองขึ้นมองซาร์มาครับไควอเกอร์
Good play team. Because that
โจลิตันมงนุนกลับไปยังเป็นอีซักในกรอบเขตโทษเรียบร้อยครับนิวคาสเซิลขึ้นนำแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากอเล็กซานเดอร์อีซักครับ เป็นจังหวะ บุกทำด้านข้างของนิวคาสเซิลครับเปิดคอร์สเข้าไปมงสัตมาเสาสอง
Well, here's the replay, and you can see why the
เสาสองเป็นโจลินตันมงกลับไปอเล็กซานเดอร์ซักเอาบอลลงแล้วยิงเท้าขวามุมแคบฮะโอ้โห
And at this level,
สูงกว่านี้ก็เสียบสามเหลี่ยมครับ
you're going to get punished.
ภาพจากไฮเปอร์เมชั่น นิวคาสเซิลหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ศูนย์ครับ
one nil here.
ตรงนี้เสียบโอจานใบแดง มาหรือเปล่าใบเหลืองของลองสตาฟครับนิวคาสเซิล ใบเหลืองที่สองเกมนี้ฮะเริ่มเดือดแล้วครับ
Booking. Yeah, he was too impatient to win the ball and probably
เตรียมยังไงครับภาพช้าโอ้โหทั้งสองทีมเอ้ยทั้งสองเท้ายกขึ้นมาจานใบแดงได้ครับจังหวะนี้อาจจะเป็นใบแดงครับ มีภาพช้า วี อาร์ อีกครั้งหนึ่ง ต้องเป็นใบแดงเท่านั้นครับจังหวะเมื่อสักครู่ รอดตัวไปให้นิวคาสเซิล ซิตี้ ของบอลเบอร์นันซินวา เบอร์นันโดจ่ายทะลุช่องไปที่เอลิงฮาลัน เอลิงฮาลันตรงมุมธงตอกส้นมาที่เบอร์นันซินวาเบอร์นันโดโดนเสียบเหมือนกันจังหวะนี้ฟาวล์จาน ใครครับลองสตัฟคนเดิมหรือเปล่าอาจจะเป็นใบเหลืองแดง ใบเหลืองแดงหรือเปล่าลองสตัฟน่าจะเป็นไปได้นะครับลองสตัฟใบเหลืองแล้วก็ใบแดง
Yeah, he just lost his discipline there.
ใบเหลืองที่สองครับโอ้โหเกมนี้เดือดจริงๆเบอร์นันซินวา
Much earlier.
โดนเสียบไปครับนิวคาสเซิลเหลือสิบคนมีการเปลี่ยนตัวอเล็กซานเดอร์ซักออกส่ง อันเดอร์สันลงไป เอากองหน้าถอดกองหน้าออกครับต้อง เปลี่ยนประจำตำแหน่งครับ เปิดไปในกรอบเขตโทษเสาสองนิกโป๊ป
Still danger here.
ยิงตัวนี้โอ้โหเรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับตัวยิงของ ฟิลโฟเดนลูกนี้ฮะหมดสิทธิ์นิกโป๊ปครับ บอลเหมือนจะไม่มีอะไรครับยิงอย่างแม่นนะ ซิตี้ตีเสมอนิวคาสเซิลเป็นสกอร์สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับมาดูภาพช้า
He makes a
ปรับตัวยิงลูกนี้ครับนิกโป๊ปยังไม่มาประจำตำแหน่ง
straight to an attacker.
ไม่ทันแล้วฮะ
Finish is excellent.
จับตัวยิงลูกนี้อย่างคมฮะฟิลโฟเดน
Well, disappointment,
ผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิล
frustration, whatever is
โวยวายครับผู้เล่นเหลือสิบคนแล้วตอนนี้
his mind, team going again here.
มันจริงๆครับเริ่มต้นมาไม่ถึงยี่สิบนาทีนิวคาสเซิลหนึ่งซิตี้หนึ่งครับ
Almiron.
เริ่มกันใหม่สำหรับเวลายังมีครับทางด้านซิตี้อาจจะแซงขึ้นนำได้
Magnificently.
บอลอยู่ที่ฟิลโฟเดน นิวคาสเซิลก็ไปพลาดเองครับไปโดนใบแดงของลองสตัฟ
Afforded too much.
ใบเหลืองที่สองจังหวะนี้ซิตี้ในกรอบโทษเอลิงฮาลันเอลิงเอลิงเอไอเอไอจังหวะนี้ยิงติด โอ้โห เอ ไอ ชะงักไปจังหวะหนึ่งครับเมื่อสักครู่ FC ยี่สิบสี่ PlayStation ห้า
Elliot Anderson.
ไม่เป็นไรครับไม่ไม่ส่งผล ไม่ส่งไม่ส่งผลกระทบนะครับจังหวะสักครู่ นิวคาสเซิลเปิดไปในมง ยังเป็นบอลของนิวคาสเซิล เชลซีบอลมาเข้าทางเชลซีขออภัยครับซิตี้ แจ็คลิต
Silva.
แจ็คลิตฝั่งซ้ายบอลออกข้างไปลูกทุ่มฮะ
And now a throw-in.
วาดิโอ ออกมาที่แจ็คลิตครับออกแจ็คลิตเลี้ยงผ่านไปได้ครับออกที่จูเลียนวาเลสเอาวาเลสฝั่งซ้าย เอาวาเลสเอาวาเลสเอาวาเลสมองหาเพื่อนในกรอบโทษล็อกย้อนกลับมาที่เบอร์นันซินวาเบอร์นันซินวาบางบอล ล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ให้ไม่มีอะไรครับ ไม่ฟาวยังเป็นบอลของซิตี้ในกรอบโทษ
It's a very fine challenge
ไม่ผ่านผู้เล่นนิวคาสเซิล
circumstances.
ออกมาที่ฝั่งขวาครับมิเกลมิลอน มิเกลมิลอนรอทิปเปียวิ่งมาเติม ที่แอนเดอร์สัน
Anderson.
ทิปเปีย
Room to roam on the wing for Newcastle.
ต่อไปครับเอมิลอน อามิลอนมิเกลเท้าซ้ายตรงกลางแอนดี้กอร์ดอนยิงติด ไม่ผ่านจอห์นสโตน โตนครับจังหวะสักครู่
Alvarez.
เอลิงฮาลัน
Haaland. Here's Alvarez.
อาเวเลส ทิปเปีย อ๋อผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงกว่านิดๆนะ
Guimaraes.
สกอร์ยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
Failure to keep the
แต่ทางด้านนิวคาสเซิลเหลือผู้เล่นอยู่สิบคนครับ รูปเกมเนี่ยดูจากสายตานิวคาสเซิลบุกใส่ซิตี้นะจังหวะนี้แอนดี้กอร์ดอนในกรอบโทษย้อนกลับมาตรงกลางไม่ผ่านโอ้โหเดสันจับบอลยาว บอลมาเข้าทางจอห์นสโตนย้อนกลับไปเดสันเปิดขึ้นมา ฝั่งซ้ายไม่ผ่านแดนเบิร์น
But he keeps the ball.
มาเริ่มกันใหม่ครับฟามิแช่นิวคาสเซิล ฟามิแช่ เอามาฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับฟามิแช่เอาเลี้ยงไปเองครับฟามิแช่
Well, strong play here.
ฟามิแช่ จ่ายให้มิเกลมิลอน
Almiron.
อามิลอน
On to Almiron.
กอร์ดอน นิวคาสเซิลจังหวะนี้ครับ เอนเดอร์สัน เอนเดอร์สันเปิดติดต้น
In the way
ยังได้อยู่เปิดเท้าซองขึ้นมงซาลมาลูเบเดียส ที่สวนกลับวาดิโอฝั่งซ้ายมาแล้วครับแจ็คกีลิต
Can counter from here.
จ่ายมาที่เอลิงฮาลันเอลิงฮาลันเปลี่ยนฝั่งไปฝั่งนู้นไหม เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจ่ายไม่จ่ายยังไม่จ่ายล็อกเล่นเองมาที่เบอร์นซินวา
Silva has it.
ฝั่งซ้ายจ่ายมาที่แจ็คกีลิตแจ็คกีลิตในกรอบเขตโทษย้อนกลับมาเบอร์นซินวายิงติดทิปเปีย ยังเป็นของซิตี้ เอาไม่ผ่านเอนสันนิวคาสเซิลสวนกลับ นิวคาสเซิลสิบคนสวนกลับมา จ่ายมาที่แอนที่กอร์ดอนกอร์ดอนมีความสามารถเลี้ยงไปฝั่งนู้นครับยิงไซก้อยติดลูเบนดิอาร์ตบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมครับ โอ้โหคู่นี้มันจริงๆครับ
From this corner kick, let's see.
ผัดกันบุกผัดกันรับนะ เป็นลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลครับ
Keen to take it short here.
มิลอน มิเกล มาที่ทิปเปียเปิดมาปาเป็นแชร์บอลลงยิงเท้าขวาลูกนี้ super save เอนเดอร์สันโอ้โหประมาทไม่ได้เหมือนกันครับสำหรับนิวคาสเซิลเหลือผู้เล่นสิบคนหาโอกาสเข้าทำมีโอกาสยิงครับจังหวะนี้เป็นลูกยิงของฟาร์มแชร์วอลเล่บอลตกพื้นแอนเดอร์สันพุ่ง ปัดออกไปได้ครับ เป็นลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลครับ โดยเอเลนทิเปีย แล้วก็มีแอนเดอร์สันนะยืนอยู่ใกล้ๆไหม
Well, they're going for the short one.
อันเดอร์สัน อันเดอร์สันเปิดเสาสองขึ้นมงคายวอลเกอร์พักบอลให้เอนเดอร์สันรับไม่ได้ครับทดเวลาสองนาทีครึ่งแรก
Think about.
ยังเป็นบอลนิวคาสเซิลบุกใส่ซิตี้
Bells.
ตอกส้นมา จิมเนสเปิดไปฝั่งซ้ายครับแดนเบิร์นมีพื้นที่ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห สิบคนยิงสิบเอ็ดคนครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้าน ก่อนหมดเวลาครึ่งแรกอยู่ในช่วงทดเวลาครับ ยิงแซงซิตี้ครับสองประตูต่อหนึ่งจากแดนเบิร์นแบ็กซ้ายเติมขึ้นมา ลูกเปิดของใครไม่ทราบนะยาวๆเอาบอลลงด้วยหน้าเท้ายิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ผ่านมือเอเดอร์สันเข้าไปฮะ
That's been hit with such power and pace, the keeper has no time to react.
แบ็กซ้าย มีความ สูงครับแต่เติมขึ้นมายิงได้ครับแดนเบิร์น
It's a brilliant strike.
เบอร์สามสิบสามครับเจ้าตัวสะใจดีใจกันทั้งสนาม นี่ครับ หมดเวลาไปแล้วครับสี่สิบห้าอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ นิวคาสเซิล นำซิตี้ครับสองประตูต่อหนึ่ง แล้วก็ผู้เล่นเหลือสิบคนด้วยผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบสี่สิบห้านาทีครับ
Saint James's Park.
ก็ไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อนะ
I think most fans would be pretty happy with this man's display so far.
Well, I really liked his first half display. He was certainly the most influential player on the field, and I'm expecting more of the same in the second forty-five minutes.
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ
Underway, and no doubt about it, City with work ahead of them.
ประจำ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพัน ยี่สิบสี่ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือน ของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับสำหรับสกอร์ครึ่งแรกนิวคาสเซิลนำซิตี้อยู่สองประตูต่อหนึ่ง แต่ผู้ เล่นซิตี้เหลือมากกว่า
The challenge that was required.
ผู้เล่นนิวคาสเซิลอยู่หนึ่งคนครับ แล้วก็เพื่อนที่เข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยมีการเปลี่ยนตัวซิตี้แก้เกมโรดิตออกส่งโคซิลมาครับ เหลือผู้เล่นเยอะกว่าแต่ สกอร์ตามหลังอยู่หนึ่งลูกครับทางด้านซิตี้ต้องมีแก้เกมทำอะไรกันสักอย่างครับ ส่วนนิวคาสเซิลเล่นในบ้านครับ ในบ้านจะมีได้เปรียบนิดนึงครับ กองเชียร์ครับ
And strong play here. The Magpies looking creative,
แต่วันนี้ เอนเดอร์สัน พาบอลขึ้นมาเอนเดอร์สัน
but timely defending when it mattered.
ไม่ผ่านซิตี้ครับ ตีวันทูขึ้นมา ตรงกลางโคซิต
Mateo Kovacic.
จ่ายไม่จ่ายเพื่อนวิ่งนำทางจ่ายโอ้โหไปชายติดแดนเบิร์นครับโคซิต ตัวบักใหญ่ครับแบ็กซ้ายของนิวคาสเซิล
Share.
ดูจากรูปเกมเนี่ยเหมือน นิวคาสเซิลเหลือผู้เล่นเยอะกว่าซิตี้นะครับ
Gvardiol.
ซิตี้ผู้เล่นสิบเอ็ดคนครับนิวคาสเซิลผู้เล่นสิบคน รูปเกมการเล่น
And Grealish.
นิวคาสเซิลเหมือนจะเยอะกว่า
Haaland.
บอลอยู่ที่เอลิงฮาลันวันนี้เอลิงฮาลันเงียบไปจากหายไปจากเกมฮะ
He read the situation defensively and did his job.
โอกาสยิงแทบไม่มีครับได้แต่ครองบอลพักบอล นิวคาสเซิล
Almiron.
ส่วนกลับมาจังหวะนี้แอนสันโจลินตัน
Joelinton.
โจลินตัน
It's Dan Burn.
เล่นกับแดนเบิร์น นี่ก็ต้องมาเชื่อเกม ที่แอนเดอร์สัน
And making the run to the inside,
แอนเดอร์สันจ่ายไปในกรอบโทษไม่ผ่านลูเบนดิอัสเป็น
but it fizzles out thanks to that piece of defending.
ซิตี้อวาเลส ส่วนกลับมา ฟิลโฟเดน
Walker.
คาร์โบเกอร์ คาร์โบเกอร์ออกมา ที่สโตน
And now Stones.
โอวาซิต ขึ้นเกมฝั่งขวาครับคาร์โบเกอร์เปลี่ยนไปฝั่งนู้นบ้าง แจ็คกลิดมงให้เอลิงฮาลัน
Grealish.
เอลิงฮาลันกระชากมาฝั่งซ้ายมาหันไม่ผ่านไม่ผ่านครับเอายังได้อยู่ไปแย่งไปตัดบอลมาให้แจ็คกลิดในกรอบเขตโทษไม่มีโอกาสยิง
Inside the box.
นิวคาสเซิลตัดบอลได้สวนกลับมาที่เมกเกมรอนผ่านไปแล้วหกสิบนาทีสกอร์ยังสองประตูต่อหนึ่งครับ นิวคาสเซิลนำซิตี้อยู่ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง ผู้เล่นเหลือน้อยกว่าครับนิวคาสเซิล
Trippier.
ทิปเปีย เอฟ ซี คู่นี้เชียร์ทีมไหนครับสามารถพูด คุยคอมเมนต์เข้ามาได้
There was impending danger, but good defending.
ชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนครับสำหรับ
Well, shielding the ball admirably.
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ ย้ำนะครับเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ
Alvarez. Walker now.
เอาเลส
Using his physical strength well, he doesn't lose the ball.
อาวาเลส จ่ายใครยังไม่จ่าย เอลิงฮาลันเอลิงฮาลันโอ้โหจับบอลไม่ดีครับวันนี้กองหน้าของซิตี้ครับเป็นอะไรครับเอลิงฮาลัน สัมผัสบอลแรกไม่ค่อยดีครับโอกาสยิงแทบไม่มี ส่วนร่วมของ
Joelinton.
ทีมก็ ทำได้แค่พักบอลในแดนหน้าฮะ
Anderson.
ฝั่งขวาของนิวสันทิปเปีย
Trippier.
ตามที่แอนเดอร์สัน
Use of the ball
แอนเดอร์สันไม่ผ่านลูเบน
they look to extend their lead.
ดัส บอลอยู่ที่แจ็คลิตฝั่งซ้ายเล่นกับกวาดิโอ ขึ้นเกมไม่ได้ครับเจอผู้เล่นนิวสัน pressing เกมสูงเปลี่ยนฝั่งมาฝั่งขวาไควอเกอร์
Foden.
ที่ลูเบน ฟิลโฟเดน ฟิลโฟเดนกระชากขึ้นมา ที่ตรงกลางครับวาเลส
Alvarez.
เอาเลส ตามไปที่ฟิลโฟเดนฟิลโฟเดนกระชากไปเอง ฟิลโฟเดน ไม่ผ่านแดนเบิร์น มาเปิดเคลียร์ขึ้นไปครับนิกป๊อป วาดิโอ
Oh, breezing past him.
จังหวะ สองต รงกลางโควาซิตโควาซิตลองยิงลูกดี
The keeper.
ตรงตัวนิกป๊อปอะ ช่องเข้าทำไม่ได้ก็ต้องลองยิงไกลครับ สำหรับซิตี้ บุกไปทางไหนก็มีแต่ผู้เล่นนิวคาสเซิลครับ โดนกันตรงกลาง เป็นกวาดิโอครับ ได้ครองบอลจี้ขึ้นมาฝั่งซ้ายสับขาหลอก
Foden.
ส่งให้ฟิลโฟเดนผมที่เบอร์นันซินวาเท้าขวายิงโอ้โหยิงซ้ายขวาของเบอร์นันซินวาอย่างคมอะ นิกโป๊ปต้องออกแรงพุ่งปัดออกไปมีการเป็นตัวครับแดนเบิร์นออก ตรงเบอร์สิบสามลงมาใครแมตต์ทาร์เก็ตอะ เปลี่ยนตัวครับนิวคาสเซิลส่วนซิตี้ครับเจเรมี่ดูกู ลงมาแทนใคร ไปชิคแล้วอัพไม่ทันนะลงมาแทนฟิลโฟเดนไหม แทนฟิลโฟเดนครับ ซิตี้จังหวะนี้ในกรอบเขตโทษหน้ากรอบเขตโทษ ไม่ผ่านผู้เล่นนิวคาสเซิลบอลอยู่ที่นิกโป๊ป นิกโป๊ปเปิดยาวขึ้นมา การส่งบอล pressing บอลนิวคาสเซิลเยอะกว่าครับ บอลซิว่าตรงกลางซิตี้ ไปผ่านบอลกิมไล บอลอยู่ที่เอนสัน พาขึ้นมาจ่ายมาฝั่งซ้าย ที่กอร์ดอนโจลินตันอีกครั้งกอร์ดอนฝั่งซ้ายมีเพื่อนเติมต่อส้นกลับมากอร์ดอนโอ้โหเล่นกันเยอะหลายจังหวะเกินไปครับ ซิตี้มาตั้งรับกันไว้แล้วสวนกลับมาจังหวะนี้ดูกู คายวอลเกอร์เติม คายวอลเกอร์ ล็อกกลับมาเริ่มกันมาที่บอลซิวาตรงกลาง ย้อนกลับมาที่ดูกู ดูกู ทำที่คายวอลเกอร์เปิดไม่เปิด ไม่เปิด ดูกูจ่ายติดโจลินตันเป็นนิวเซิลสวนกลับ ไม่ผ่านซิตี้บอลอยู่ที่แจ็คกิลิตฝั่งซ้ายแจ็คกิลิตพาไปฝั่งนู้นครับแจ็คกิลิตแจ็คกิลิตแจ็คกิลิตเปิดติดเป็นลูกเตะมุมของซิตี้ครับ มีการเปลี่ยนตัวฮะ ไควอลเกอร์ออกครับส่งเบอร์แปดสิบสองลงมาใคร ลิโก้ลิวินนะ เปปเปล่าส่งดาวรุ่งลงมาครับ ฝั่งขวา เป็นกัปตันทีมด้วย ลูกเตะมุมเล่นสั้นหรือเปิด ซิตี้เล่นสั้นที่แจ็คกิลิตแจ็คกิลิตล็อกมาในกรอบ ดูกูในกรอบโทษหน้ากรอบโทษเอลิงฮาลันเอลิงฮาลันยิงติดโอ้โหนี่เอลิงฮาลันทำอะไรไม่ปฏิปต่อครับ นิวคาสเซิลสวนกลับมาที่มิเกลมิลอน ไม่รีบครับอ้าวจ่ายจังหวะนี้ one two ฝั่งซ้ายมีพื้นที่ยาวๆครับมิเกลมิลอน อามิลอนอามิลอน อามิลอนไม่ผ่านโควาซิต ซิตี้ ซิตี้ต้องทำอะไรสักอย่างจะหมดเวลาแล้วดูกูของที่เอลิงฮาลัน
Last fifteen minutes.
การยิงครับเปอร์เซ็นต์ของบอลซิตี้ มากกว่าการยิงจบสกอร์สองต่อศูนย์แต่สกอร์ นิวคาสเซิลนำอยู่ สองหนึ่ง ครับ ฟาวไม่ฟาว ซิตี้ผมที่ดูกู ดูกูพาขึ้นมาดูกูมีพื้นที่แล้วดูกูดูกูในกรอบโทษดูกูดูกูดูกูวนวนดูกูสับขาหลอกจะล้มไม่ล้มไม่ล้มไม่ฟาวยังได้อยู่โคซิตในกรอบโทษยังเป็นบอลของซิตี้ หน้ากรอบโทษเบอร์นัร์ซินวายิงโอ้ไม่ผ่านบูโน่กิมไล นิวคาสเซิลสวนกลับทดเวลาสองนาที ถึงหลังบอลอยู่ที่ลูเบนดิอาร์ลูเบนดิอาร์ลูเบนลูเบน ยังหาโอกาสจ่ายไม่ได้หมดเวลาไปแล้วครับ เป็นว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเก้าสิบนาทีครับนิวคาสเซิลชนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งฮะก็เกมนี้หากผิดพลาดประการใดออกชื่อนักเตะออกชื่อ นักเตะคนไหนผิดพลาดไม่ทราบชื่อก็ขออภัยมาณที่ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมเพื่อเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไปนะสำหรับคอนเทนต์เล่นเกม FC ยี่สิบสี่ ใน PlayStation ห้า ครับ
He was a major reason why they
ไว้พบกันโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
and he inspires those around him.